ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกับบังเจ้านายจ๋า ซึ่งวันนี้บังได้มาเล่น Minecraft Roleplay เกี่ยวกับโรงพยาบาลโรคจิตนั่นเอง บังเนี่ยเป็นผู้ป่วย ไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียงนะ แต่เป็นผู้ป่วยโรงพยาบาลบ้า แต่ว่าบังเนี่ยเข้ามาเพราะว่าบำบัดเกี่ยวกับสารเสพติด ก่อนหน้านี้บังเคยมีประวัตินะ แต่ขอไม่เล่าแล้วกัน คือว่าเรื่องมันยาว ถ้าอย่างนั้นเราไปชมโลของบังกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เรามีโนเกียนะฮะ นี่โนเกีย มีให้เล่น มีทั้ง emote มีทั้งกล้อง มีทั้งอะไรต่างๆนานา แล้วก็มีกล้องส่องทางไกล มีอาหาร ด้านในตัวจะเป็น bandage แล้วก็กล่องต่างๆ ของอยู่ในกล่อง แต่รู้สึกว่าบังจะหิวบ่อยมากเลย ท้องมันว่างบ่อย โอ้ เป็นคืนที่ฝนตกด้วย แถวนี้เงียบเหงาชะมัดเลย บังคุยคนเดียวไม่ได้เท่าไหร่ด้วยสิ เป็นคนขี้เหงา บังจะเดินเข้าไปในโรงพยาบาลไม่ได้นะ เพราะว่าต้องมีคนพาเข้าไปตามที่เขาระบุมา บังเข้าไปได้มา ถ้าบังไม่เข้าไปก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ มันไม่มีใครอยู่เลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ ให้บังเข้าไปหลบฝนได้ไหม ได้มา ได้อยู่ใช่ไหม เฮ้ย ใครอ่ะ เชี่ย ใครวะ
แล้วทำไมคุณมาอยู่
นี่ คือว่าบังแค่เข้ามาหลบฝนน่ะ อันนี้ใช่ผู้คุมไหมครับ
อืม อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ คือว่าบังแค่เข้ามาหลบฝน แต่ว่าบังไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆอ่ะ
อืม
อันนี้บังเข้าไปได้มา
เออส่วนใหญ่เป็นที่สำหรับผู้ป่วยสีแดง
บังไม่มีที่หลบฝนเลย มันหนาวมากเลย ผู้คุมครับ
งั้นเข้าไปก่อนก็ได้เดี๋ยวฉันเป็นผู้ดูแลให้
ได้เลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ หนาว หนาวมากเลย
ว้าย
ใครละนั่นนะครับ คุณผู้คุม
เออน่าจะคุณหมอ แต่หมอที่นี่ก็น่ากลัวอยู่นะคะเนี่ย
อุ้ย ทำไมล่ะครับ
ชอบจับผู้ป่วยไปทำหมันเล่นนะ
โอ้โห เชียร์เราไง ของผมยังอยู่ดีครับ คุณหมอ
ก็ถือว่าโชคดีนะคะเนี่ย
โชคดีอยู่ครับที่มันยังมีปิกาปู นึกว่าจะหายไปแล้วอะแล้วเขาจะจับยังไงอะเราโดนอุ้มไปเลยเหรอ
ไม่รู้สิฉันไม่เคยอยู่ในขั้นตอนในการทำนะคะ
คุณหมอมีผ้าห่มไหม คือว่าบังหนาวมากเลยอะ
เอาหมอก็ไม่มีอะไรเลยค่ะทั้งตัวแล้วคุณมีที่พักยังคะเนี่ย
คือว่าบังเพิ่งเข้าโรงพยาบาลมาได้2 วันน่ะ ไม่รู้ว่าผู้คุมเขาได้จัดแจงให้บังหรือยัง คือว่าบังเข้ามารักษาตัว
อืมเป็นผู้ป่วยสีอะไรเหรอคะ
คือว่าเขาจัดให้บังเป็นสีเหลืองน่ะ
เออชมสถานที่หรือยังคะเนี่ย
คือมีผู้ป่วยเขาชื่อว่าอะไรบังจำไม่ได้แล้วแหละพาบังเดินทัวร์แล้วแต่ที่นี่มีที่พักให้บังใช่ไหมคือว่า
เออมี
ทางนี้ชื่อว่า Under
อืม
คือ Under เลือดกรุ๊ป B บังโสดอายุ23ปีสูง187น้ำหนัก90ไม่ได้อ้วนนะฟันก็ไม่ได้เหลืองก็แปรงอยู่เข้าห้องน้ำปิดประตูอยู่เปิดไฟอยู่นะ
อายุเท่าไหร่นะคะเนี่ย
อายุ23ค่ะ
อ๋ออายุน้อยกว่าฉันอีกเนี่ย
อุ๊ยนี่หมออายุเท่าไหร่อ่ะผู้คุมอ่ะ
อายุแค่ 25
โอ้29
25จ้ะไม่ได้แก่ขนาดนั้น
อ๋อโอ้ขอโทษค่ะ25โอ้โหแต่หมอยังสวยอยู่เลยนะ
เหรอคะเนี่ย
จะว่าไปหนาวมากเลยครับหมอผมก่อไฟได้ไหมเริ่มติดเตาทำโรตีได้ไหม
ก็ ไม่ได้นะ
ไม่ไหวอ่ะ
<laughs> ไม่ได้นะในนี้ไม่ฝึกนะเดี๋ยวไฟลามขึ้นมาจะเป็นเรื่องเอา
อาชีพเก่าบังมันเป็นการทำโรตีอ่ะบังหยุดมือไม่ได้จริงๆมือสั่น ไม่ได้ทำโรตีแล้วบังมือสั่นมาก
อันนี้ติดโรตีหรือติดยาคะเนี่ย
บังไม่ได้เสพเลยคือบังไม่เคยเสพบัง รับโคเคนไหมคะ
ทางฉันไม่เสพ
จะว่าไปโรงพยาบาลนี่มันเงียบจังอะครับหมอ
เออบางคนเขาอาจจะหลับแล้วนะคะ
แล้วบังไม่มีที่พักอ่ะบังเดินด้านนอกคนเดียวฝนเปียว
ถ้ายังไม่มีที่พักมาพักที่บ้านฉันก่อนได้นะคะมีอีกห้องหนึ่ง
โอ้ได้เหรอคะได้เหรอครับคุณหมอ
ไม่รู้ค่ะ
คุณผู้คุม
ได้จ้ะ เออหมอเขาวิ่งไปไหน
หมอ
กันนะ อุ๊ย
เฮ้ย
ส่งยา อันเนี้ย
นี่แล้ว ที่พักอยู่แถวไหนล่ะครับ
เออมันอยู่ไกลนะคะเออเชอเออ น้องมาโอ น้องฝนหยุดตกก็ไปก็ได้ค่ะ
เออ
ไปดี
เออ อุ๊ยทำไมตัวเล็กจังเลยอ่ะ
ก็มามีปัญหาเหรอ
นี่หนูอายุกี่ขวบเนี่ย
12
3โอ้แต่ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
12
12
12
2ไม่ใช่13ฟังเป็นยังไงนะคะผมเพี้ยนไล่เหรอ
แล้วหนูชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะ
ชื่อมาโอะ
มาโอโอ้มาโออุ้ยฝนหยุดตกแล้วด้วยบรรยากาศดีมากเลยโอ้
ยังไม่นอนอยู่เหรอเนี่ยมาโอแล้วป๊าป้ากับคุณเซรีเขาแบบเคลียร์ใจกันได้ยัง
อืม ไม่รู้อะมาโอะหนีออกมาเพราะมาโอะไม่อยากฟังพวกเขาคุยอะไรกันกับมาโอะ
โอ้นี่หนีพ่อมาเหรอเนี่ย
ไม่ได้หนีเขา
ทำไมไม่หลับไม่นอนล่ะเนี่ยมันดึกแล้วนะ
แค่ว่าออกมานอนบ้านข้างนอกเฉยๆอยู่ข้างในแล้วมันน่าเบื่อ
นี่หนูเอาโคเคนมา
อย่ามาแตะยุ่งมายุ่งกับมาโอะมาโอะไม่ชอบของแบบนั้น
เดี๋ยวจะ
แต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะ ชิมแล้วจะติดใจ
เออบางอย่าง
ว่าไม่เอาจริงๆเหรอ
ผมไม่ชอบนี่หมอเขาเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เออ
คือว่าหมอผมไม่ได้แจกจ่ายอะไรเลยนะคือว่าค่อยๆคุยกันนะอย่าชัก
เป็นบ้าหรือเปล่า
จะว่าไปหมอชื่อว่าอะไรล่ะเนี่ยทำไมหน้าไม่คุ้นเลย สงสัยว่าหมอเขาจะซีเรียสมากเลยเคร่งมากเลยเขาไม่คุยกับใครเลยอ่ะ
ก็แบบอาจจะตึงอยู่แบบตึงเครียดนะคะ
น่าจะสถานการณ์ตึงเครียดมากเลยอ่ะแบบว่าโรงพยาบาลนี้คน มันบ้าคลั่งกันเหรอทำไมหมอเขาเงียบกันจังอ่ะเหมือนเขาทำงานหนักมากเลย
ก็หนักพอตัวนะคะเนี่ย
ผู้คุมครับพอดีมีบ้านสี่หลังโดนผู้ป่วยสีแดงระเบิดไปอย่าลืมไปเช็คกันด้วยนะครับ
อุ้ย มันเหมือนว่าเห็น อยู่นะคะอันนี้ต้องแจ้งหัวหน้าผู้คุมค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นอาบังคนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
เดอร์ด้วย อ๋อบังชื่ออันเดอร์จ้ะ
คุณอันเดอร์นั่นคือยาส่วนของคุณในวันนี้ถ้าหากหมดแล้ววันนี้สัปดาห์นี้คุณจะไม่ได้อีก
โอ้ให้ผมมาแค่2 อันเองเหรอผมจะอยู่ยังไงอ่ะภายในสัปดาห์นี้ผมแค่หายใจมันก็หมดแล้วนะหมอ
มันคือกฎในการบำบัดครับ
เอามาหยอดตาเหรอหมอ
อย่างน้อยผสมข้าวก็ได้อยู่นะ
มันไม่พอยาไส้อะไรเลยนะหมอแบบนี้มันโกงกันชัดๆเลยอ่ะ
หรือจะไม่เอา
เอาก็ได้ครับหมออย่ารีบคืนเลย
แต่ว่าไปก่อนไปคุณผู้คุมเขามีบ้านของตัวเองอยู่แต่เหมือนจะโดนระเบิดไปแล้วเพราะงั้นก็ฝากดูแลเขาไปก่อนนะครับ
อ่ารับทราบ
แล้วเขาไปไหนแล้ว
เอ้านู่นไง
อ้าว นี่ผมมีบ้านแล้วเหรอ
โดนระเบิดไปแล้ว
เพิ่งได้เข้ามารักษาโดนระเบิดบ้านไปก่อนแล้วนี่มัน
แต่ไม่เป็นไรนะ
งั้นก็ต้องมาอยู่กับผู้คุมก่อน
ทำไมปล่อยให้เขามาระเบิดบ้านผมได้ล่ะคือว่าผมยังไม่ทันได้อาศัยเลยนะนี่หมอผู้คุมไม่ดูแลความปลอดภัยเลยหรือไงอ่ะให้พวกสีแดงเขาทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
หมอเราตายไปสองคน
โอ้
อ้อยก็ไม่น่ารอดนะทุกคน
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ผู้คุมอีกหนึ่ง
โอเคไหมครับหมอ
อยากโดนตัดหำไหมล่ะ
เฮ้ย
เอาเป็นว่าจากเหตุการณ์นี้มีหมอเราเสียชีวิตไปสองนายแล้วก็ผู้คุมหนึ่งแล้วก็มีหมอสองคน
ว่า
จะว่าไปหนูจ๊ะ
ที่เสียชีวิต
โอ้
โคเคนไหมจ๊ะ
เหรอเอาอีกแล้วอะ
อร่อยนะบังการันตีเลยสูดเข้าไปทีนึงหนูได้เคลิ้มแน่นอน
ใช่ คุณจะไม่ได้โคเคนเพิ่มจนถึงสัปดาห์หน้าถ้าเกิดคุณแบ่งให้เขาคุณจะพอยาไส้ตัวเองเหรอ
หนูเดี๋ยวบังขายต่อให้นะแบบว่า บังขายให้ในราคาถูกเลย
อันนี้สามารถฟ้องป๊าป๊าได้ไหมน่าจะฟ้องป๊าป๊าได้ไหม
อย่าเลยเขาสติไม่ค่อยดีปล่อยเขาไปเถอะ
บังครบถ้วนนะแบบว่าบังสติครบถ้วนนะ
ถ้าตอบดีๆจะให้โคเคนเพิ่มอีกอัน
ถ้าเกิดจากป๊าป๊าขึ้นตา
คือว่าบังสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนูไม่ต้องใส่ใจหรอกนะหมอคะโคเคนหน่อยค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวไปเอามาให้
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ โอ้ยจะว่าไปนี่หนูเป็นลูกคนใหญ่คนโตเหรอ
แล้วว่างั้นก็จะ
ทำไมมีแต่คนพูดถึงพ่อเธอแบบว่าพ่อใหญ่พ่อโตใช่ไหมพอมีเส้นสายให้บังมะ
ผมรับประกันได้เลยว่าคุณอาจจะเดสมอลลี่ได้เลย
บังอย่ายุ่งกับพ่อของเขาดีกว่านะ แค่เข้าใกล้เด็กคนนี้คุณก็มีสิทธิ์ตายแล้วนะบัง
ใช่
เออเราอย่ายุ่งกันเลยดีกว่านะตัดขาดดีกว่าเนาะคิดว่าเราไม่เคยเจอกันนะหนูน้อย
ผมว่าไม่น่าทันแล้วนะฟังผมนะบังเห็นกล้องวงจรปิดทั้งหมดนี้ไหม
ผมต้องพูดว่ายังไงเดี๋ยวตอนผมสั้นไว้สิ
ไหนเอ่ย หรือว่าเขาดูตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่เขาดูเราตลอดเวลา
ตอนนี้อาจจะไม่ได้ดูก็ได้นะ
เออมันก็ดึกแล้วนี่นะเขาจะดูได้ยังไงอ่ะเขาก็อาบน้ำแปรงฟันละนอนแล้วนี่นะ
ตอนนี้เขากำลังเคลียร์ใจ กำลังเคลียร์ใจกับหมาม้าอยู่
ก็กล้องวงจรปิดติดอยู่กับลูกตาเขา
โอเคดูเรื่อง
โอเค
กินไหมบัง
ไหนเอ่ย
น่ารู้นะก็ออกจะลองใช้ชีวิตแบบนี้แป๊บนึง
อ่ะ
เดี๋ยวนี้เล่นเนื้อกันแล้วเหรอคะอ๋อแล้วก็เนื้อมนุษย์ซะด้วย
เออ
ฮะ
นี่มันเนื้อมนุษย์เหรอครับผู้คุม
เป็นส่วนของผู้ป่วยสีแดงอะ
หมอ
เออเออเออ
ถ้าเกิดคนหน้าหมอแปลก
แล้วที่พักผมมันจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
ถ้าตอนนี้โดนระเบิดไปแล้วก็ต้องมาพักที่ห้องฉันก่อน
อ่
อ้อ
ไม่ดิ
ๆนั่นแหละ
า
เดี๋ยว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 ยังลืมแจ้งอีกเรื่องหนึ่งโอ้ยวิ่งเลยอันหนึ่งขาหยุดไม่อยู่ <coughs> เนื่องมาจากมีผู้ป่วยทั้งหมด3คนที่ต้องย้ายไปเป็นผู้ป่วยสีแดงเลยทำให้มีบ้านว่างสำหรับบังแต่ว่าบังอาจจะต้องอยู่คนเดียวในคืนนี้นะ
เออ ข่าวร้ายมากเลยอ่ะคุณหมอ
โอ้ไปอยู่คนเดียว
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้ป่วยสีแดงบางคนยังไม่ถูกจับตัวเพราะงั้นอาจจะยังลอยนวลอยู่ข้างนอกก็ระวังตัวด้วยนะบัง
รู้งี้ให้บังไปพักกับผู้คุมดีกว่านะแบบว่า
คงไม่ได้แหละเพราะว่าผู้คุมกับผู้ป่วยไม่สามารถนอนด้วยกันได้
เออ
โดยเฉพาะสีเหลืองกับผู้คุมไม่สามารถนอนด้วยกันได้นะถ้าสีฟ้ายังพอทน
โอเคลดระดับลดระดับบังเลย
ไม่ได้หรอกนะบังอย่างน้อยทำตัวดีขึ้นมาหน่อย
ไม่อนุโลมให้บังหรอ
ไม่ได้หรอกมีอีกวิธีนึงนะบัง
หืม
ไม่ตัดแขนตัดขาก็ตัดไข่
โอเคไม่ต้องมาอยู่ใกล้ผมเลยนะ
โอ้
อย่า อย่า อย่าเลยครับคุณหมอค่อยๆคุยกันนะบังก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะ บังกลัวเป็นบังก็กลัวเป็นบังก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน อย่า